ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องควาย Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Game mir4 เอาละครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำภารกิจลึกลับบิดาผู้ใฝ่สูงเกินตัวนะครับ ภารกิจนี้นะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้น ให้เพื่อนๆเลือกไปที่พื้นที่บิชอนนะครับ แล้วก็เลือกไปที่เมืองบิชอนนะครับ เมื่อเพื่อนๆเลือกไปที่เมืองบิชอนแล้วนะครับ เราจะเห็นคัมภีร์สีม่วงอยู่ตรงกลาง map นะครับ มันคือจุดที่ชาวบ้านอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกไปที่ NPC ชาวบ้านนะครับ แล้วก็กด warp ไปหาจางแบ็กซานนะครับ ให้เพื่อนๆกดเร่งเดินทางได้เลยนะครับ เอาละครับ เมื่อเพื่อนๆกด warp มาหาจางแบ็กซานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ให้เพื่อนเดินเข้าไปคุยกับ NPC จางแบ็กซานเลยนะครับ เพื่อรับภารกิจบิดาผู้ใฝ่สูงเกินตัว1/8นะครับ ก็ให้เพื่อนๆคุยกันให้เรียบร้อยเลยนะครับ เพื่อนๆจะคุยแบบ double click รัวๆก็ได้นะครับ หรือว่าจะค่อยๆอ่านไปก็ได้นะครับ เอาละครับ เมื่อเรารับภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเขาจะให้เราเดินไปหา NPC ตรงท่าเรือนะครับ ก็คือชาวประมงอยู่ข้างๆนั่นนะครับ NPC ที่อยู่ข้างๆชาวประมงนั่นก็คือแจซุงนั่นเอง ให้เพื่อนๆกดคุยกับแจซุงให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็ตามเดิมนะครับ จะรีบคุยหรือจะค่อยๆคุยก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราคุยกับแจซุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ NPC จะให้เราไปตี monster ข้างๆนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดแผนที่แล้วก็เดินไปได้นะครับ อยู่ข้างๆกันนี่เองนะครับ หรือเพื่อนๆจะกดเดินไปเลยก็ได้นะครับ เอาละครับ เมื่อเพื่อนๆเดินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเจอกับแมวขโมยนะครับ หรือว่า แมวยาจกนั่นเองนะครับ เราก็ตี monster ตัวนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่ามันจะ drop item quest ขึ้นมา 10 ชิ้นนะครับ เอาละครับ เมื่อเพื่อนๆตีแมวยาจกครบจนได้ item ครบ 10 ชิ้นแล้วนะครับ หลังจากนั้น ให้เพื่อนๆกดเดินกลับไปหา NPC ตัวแรกนะครับ ที่เราเจอนั่นคือจางแบ็กซานนะครับ NPC ตัวแรกที่เรามาคุยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดเดินไปได้เลยนะครับ เมื่อมาถึงจางแบ็กซานแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆคุยกับจางแบ็กซานให้เรียบร้อยเลยนะครับ เอาละครับหลังจากนั้นเขาจะส่งให้เราไปที่เมืองบิชอนนะครับก็ให้เพื่อนๆเปิดแผนที่นะครับแล้วก็กดพื้นที่บิชอน แล้วก็กดที่ปราสาทบิชอนนะครับ เขาจะส่งให้เราไปที่ปราสาทบิชอนนะครับเพื่อไปคุยกับเศรษฐีซึ่งเศรษฐีจะอยู่กลางแมปนะครับให้เพื่อนๆกดเลือก NPC ชาวบ้านเลยนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาล่างๆนะครับจะเจอกับเศรษฐีที่ชื่อว่าแซยุนนะครับก็ให้เพื่อนๆกดเร่งเดินทางไปได้เลยนะครับ เอาละครับเมื่อเพื่อนๆกดวาร์ปมาที่ปราสาทบิชอนแล้วนะครับเราจะเจอกับ NPC ที่ชื่อว่าแซชุนนะครับให้เพื่อนๆกดเดินไปคุยกับ NPC ตัวนั้นได้เลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดเดินเข้าไปใกล้ๆก่อนนะครับแล้วก็คุยกับ NPC ให้เรียบร้อยเลยนะครับเพื่อนๆจะคุยเร็วหรือว่าจะค่อยๆอ่านก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราคุยกับ NPC เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเขาจะส่งให้เราไปตีกับบอสนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถไปได้ดังนี้นะครับให้เพื่อนๆเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับหลังจากนั้นเลือกพื้นที่บิชอนนะครับ แล้วก็กดเลือกไปที่สุสานปีศาจวัวนะครับ เลือกสุสานปีศาจวัวชั้น2นะครับและให้เพื่อนๆเปลี่ยนระดับความยากนะครับจากปกติความยากเปลี่ยนเป็นผู้มีฝีมือความยากนะครับหลังจากนั้นให้เพื่อนๆว้าไปหา monster เวล23นะครับเพชฌฆาตเพลิงทมิฬนะครับแล้วก็กดเร่งเดินทางไปได้เลยนะครับ เอาละครับเมื่อวาร์ปมาถึงแล้วนะครับให้เราตีบอสปีศาจเพลิงทมิฬให้เรียบร้อยเลยนะครับซึ่งบอสจะถือขวาน2มือตัวเบิ่มเบิ่มอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดตีไปให้เรียบร้อยเลยนะครับยิ่ง CP เยอะยิ่งมอนตายไวนะครับยิ่ง CP น้อยก็จะใช้เวลานานหน่อยนะครับ ก็เมื่อตีเสร็จแล้วเราก็จะเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับให้เพื่อนๆเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับเอาละครับหลังจากนั้นให้เพื่อนๆเลือกพื้นที่บิชอนนะครับแล้วก็เลือกที่ปราสาทบิชอนนะครับ แล้วก็ให้เรากลับว้าไปหาเศรษฐีคนเดิมนะครับ ให้เพื่อนๆกดเลือกไปหาแซยุนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดเร่งเดินทางได้เลยนะครับ เอาละครับเมื่อเราว้ามาถึงแซยุนแล้วนะครับก็ให้เพื่อนกดเดินเข้าไปคุยกับแซยุนให้เรียบร้อยเลยนะครับ เมื่อคุยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นให้เพื่อนๆกดเดินมาที่ประตูตามเนื้อเรื่องที่เราคุยกันเมื่อกี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดเดินมาที่ประตูในคลิปเลยนะครับเมื่อมาถึงประตูแล้วนะครับก็ ให้เพื่อนๆกดเดินเข้าไปในประตูเลยนะครับ เมื่อเข้ามาถึงในประตูแล้วนะครับก็ให้เพื่อนกดเดินไปข้างหน้านะครับหลังจากนั้นจะมีวาร์ปสีทองโผล่ขึ้นมานะครับก็ให้เพื่อนๆกดเดินเข้าไปหาวาร์ปสีทองนั้นได้เลยนะครับ เอาละครับเมื่อกดเดินเข้าไปหาวาร์ปสีทองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มันจะเข้าสู่เนื้อเรื่องนะครับก็ให้เพื่อนๆกดคุยไปให้เรียบร้อยเลยนะครับ เมื่อคุยไปสักพักนะครับเราก็จะเจอบอสโผล่ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเมื่อคุยเนื้อเรื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ NPC ก็จะให้เราตีกับบอสนะครับ เอาละครับ เมื่อเราฆ่าบอสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บอสมันก็จะทำหน้าหงอยอยู่กับ NPC ชื่อแซยุนนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เรากดเดินเข้าไปคุยกับ NPC ชื่อแซยุนอีกครั้งหนึงนะครับ เพื่อเสร็จสิ้นภารกิจสุดท้ายนะครับ เอาละครับ เมื่อกดเสร็จสิ้นภารกิจสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆอย่าลืมกดรับรางวัลด้วยนะครับ โดยการเข้าไปที่ลึกลับแล้วก็รับรางวัลนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับ quest บิดาผู้ใฝ่สูงเกินตัว ถ้าหากเพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับ หรือว่าต้องการให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะครับ ขอบคุณครับ